ที่การดึงคำว่า เอคโค่ หรือสะท้อนออกมาใช้อะ สื่อความหมายออกมาเกือบจะดีนะ ที่พยายามจะดึงเรื่องราวบรรพชนมาทั้งหมดแล้วสะท้อนลงในมายา ก็คือการแบ่งปันพลังพิเศษ การถูกกดขี่จากชนต่างวัฒนธรรม จากสะท้อนกลายเป็นการแบ่งปันความแค้นและพลังอะ แต่ซีรีส์อะดันเล่าส่วนนี้ได้ไม่มากพอนั่นเอง เขาก็เลยตัดเอาเล่าง่ายๆอ่ะ คือเอาบรรพชนมายืนหมู่เรียงหน้ากระดานแบบ Power Ranger แล้วมายาก็สามารถแบ่งพลังให้กับคนรอบๆเธอได้ คือจบแบบนี้ เอาแบบนี้เลยคือง่าย รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมารีวิว Echo Echo Marvel บน Disney Plus สองพันยี่สิบสี่ เกาลัดเนี่ยขอให้ชื่อหัวข้อเลยนะคะว่า สะท้อนไป สะท้อนมา สะท้อนไปไหนก่อน รีวิว Echo ค่ะ
Maya.
จบสักทีสำหรับการดูซีรีส์ที่ยาวที่สุดของเกาลัดนะคะ นั่นก็คือ Echo บอกเลยว่าจากซีรีส์ห้าตอนจบของอีกหนึ่งการนำเสนอจาก Marvel เนี่ย เกาลัดใช้เวลาดู สิบสอง วันกว่าจะจบอะ เหตุผลก็คือดูตอนหนึ่งแล้วจุกไปสองวัน ยังไม่อยากดูต่อไปหาอะไรทำนะคะ แล้วค่อยกลับมาดู เพราะมันคือซีรีส์ที่แบบว่ามันไม่มีความน่าติดตามอะไรเลยอะ
I see everything that you are.
เกาลัดเนี่ยเคยรีวิวซีรีส์ Marvel กามาลาข่านเนี่ยว่า ไม่ค่อยดีแล้วอะเรื่องนี้เกาลัดว่าหนักมาก Echo เนี่ยเขาจะเล่าถึงมายานะคะ เด็กสาวจากชนพื้นเมืองในอเมริกาเนี่ยที่ถูกเก็บไปเลี้ยงโดยเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่อย่างคิงพิน แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกนำมาเป็นเครื่องมือไล่ฆ่า แล้วก็หนีกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของชีวิตค่ะ นั่นก็คือการที่จะเข้าไปถึงวัฒนธรรมแบบชนเผ่าของของเขาอะนะคะ แล้วก็กำเนิดเป็นพลัง มันก็เป็นซีรีส์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ Marvel เนี่ยเขาพยายามนำเสนอให้เกิดเหตุการณ์ที่อยู่ในระดับท้องถิ่นนะ เรียกว่าภัยพิบัติระดับตำบลมากกว่าอะไรเงี้ย ที่จะนำเสนอภัยคุกคามระดับโลกอะ อย่างพวก อเวนเจอร์ หรือระดับจักรวาลที่เล่าถึงพหุจักรวาลอะไรทำนองนี้ ในความคิดของเกาลันนะคะ สตูดิโอ Marvel เนี่ยเขานำเสนอในรูปแบบนี้เนี่ย เพราะอาจจะหนีความซ้ำซากที่ทุกอย่างเนี่ยต้องเวอร์วังปังปีนาศเยอะๆ แล้วเขาก็พยายามจะกลับไปสู่จุดเรียบง่ายแต่กระแทกใจ แต่กลับกันในอีกมุมหนึ่งเนี่ย สตูดิโอ Marvel เนี่ยเขาก็เชื่อในแบรนด์ของตัวเองมากพอค่ะ ว่าเขาเนี่ยจะสร้างอะไรออกมาก็ได้อะ เขาคิดว่าคนน่ะพร้อมที่จะดูพร้อมที่จะเสพหมด ลดทอนสเกลเงินทุน แค่ใส่โลโก้ใส่กิมมิคฮีโร่เรียกความว้าวก็พอเดี๋ยวคนก็ชอบ ซึ่งบอกตรงๆนะคะ มันเป็นความคิดที่ผิดนะ และยิ่งมาตอนกระแสฮีโร่เริ่มตกแบบนี้เนี่ย การใส่อะไรมาก็ได้เนี่ย บอกเลยว่ายิ่งคิดผิดหนักมาก นอกจากประเด็นนะคะ การลดความรู้สึกการคุกคามของเนื้อหาแล้วเนี่ย ยังมีการนำวัฒนธรรมมาเชื่อม ส่วนนี้ก็เราเห็นด้วยนะคะ มันก็เหมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเล่าถึงชาวชนเผ่าที่เขาอาศัยอยู่ในอเมริกา แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ทำแบบไม่ได้ประทับใจแล้วก็ไปไม่สุด กาลัดเคยบอกนะคะว่าซีรีส์ Marvel ของกามาลาข่านเนี่ยอาจจะเป็นซีรีส์ที่กาลัดรู้สึกว่ามันแย่ที่สุดของ Marvel ไปแล้วอะแต่พอดูเรื่องนี้ขอคิดใหม่เลยนะ เพราะว่าในซีรีส์ Marvel อะกามาลาก็ยังเสนอเรื่องของวัฒนธรรมร่วมสมัยที่ทำออกมาได้ดีกว่า แล้วมันเสียจนพังตรงที่บทนี่แหละที่มันส่งให้กามาลา พยายามจะทำตัวน่ารักแล้วต้องรักมากกว่าเกินเหตุอะแต่ในซีรีส์ Echo เนี่ยมันเสียอย่างละนิดอย่างละหน่อยทุกจุด แล้วทีนี้พอมันมาผสมกันน่ะ จนกลายเป็นว่า Echo เนี่ยมันไม่น่าดูและไม่น่าติดตามนั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะ การสร้างตัวละครให้น่าสนใจและน่าติดตาม Echo เนี่ยบอกเลยว่าทำส่วนนี้ได้ไม่ดีเอาซะเลย ก่อนรัฐไม่ได้เกี่ยงเลยนะว่าเรื่องนักแสดงหรืออะไรเลย เพียงแค่บทเนี่ยมันไม่ส่ง พยายามให้เธอเนี่ย dark ให้ได้อะประมาณว่าจะเอาแต่ใจงองแงดื้อแพ่งไม่ฟังใครโลกทั้งใบต้องหันมาตามมายาคนเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะ นอกจากบทของตัวเอกที่แข็งกระด้างจนไม่มีจุดที่เราอินแล้วนะ costume และ makeup ก็รู้สึกยังทำมาไม่ดีอะ เนื่องจากเธออาจจะเป็นคนที่ตัวค่อนข้างใหญ่ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องให้ใช้พยายามจะให้ใส่ชุดรัดรูปตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ดูเน้นสัดส่วนเกินอะ ถ้าปรับเรื่องคอสตูม การออกท่าหรือเดินหรืออะไรมันก็อาจจะ smooth กว่านี้ไง องค์ประกอบในเรื่องอ่ะ เขาพยายามเล่าถึงวัฒนธรรมอินเดียแดงแต่ในบ้านคนหรือสภาพแวดล้อมกลับเป็นอเมริกันชนจ๋า แค่แบบพวกเครื่องเริงเครื่องรางหรืออะไรที่มันมีความแบบ เป็นชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ย มันหัวกะโหลกสัตว์หรืออะไรก็ตามที่แสดงว่ายังรักษาความเป็นอินเดียแดงไว้อะ คือความเป็นชนเผ่าอะไรของเขาในบ้านน่ะยังไม่มีเลยอะ หมายถึงในบ้านของตัวละครนะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันในจุดนี้เนี่ยบ้านของชุมชนของกัมมาลาเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าเยอะมาก หรือแม้แต่ในชางชีก็ยังมีติจูเอียเลย ที่สะท้อนยังพอมีกลิ่นอายของความต่างวัฒนธรรมเข้ามา แต่ใน Echo เนี่ยไม่มีเลยอ่ะ อืม ภาพย้อนอดีต ภาพย้อนอดีตเนี่ยก็ทำเหมือนที่เขาจะเล่าถึงเผ่าอะไรของเขาอ่ะ เอาจริงๆนะมันไม่เหมือนนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราไปเที่ยว หมู่บ้านวัฒนธรรมที่ จัดเตรียมให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมอ่ะ เออ ที่แบบใส่ชุดแบบ มันไม่เหมือนให้ความรู้สึกว่ามันเป็นชนเผ่าจริงๆ หรือมันได้บรรยากาศหรือว่าเสื้อผ้าการแต่งกายหรืออะไรมันดูมีความเป็นชนเผ่า มันดูสมจริง มันดูเรียว มันดูแบบ เหมือน มันมีจริงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมาตอนหลังเนี่ยโอเค เก็ตแล้วนะ ตอนฉากคานิวัลเนี่ย อินเดียแดงก็มี prop เดิมนี่นะ มันก็น่าจะเหมือนมาโชว์มากกว่าบรรยากาศจริงอะ และลอยมากจริง
You represent your people. That means.
ในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็โอเคนะ การเล่าเรื่องเนี่ยเหตุเล็กน้อยซึ่งมาจากมายา แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆ แล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบหรือแรงกระเพื่อมอะไรมากนัก แต่การเล่าเรื่องเล็กๆเนี่ยก็กลัวจะไม่มากพอ เขาก็เลยพยายามที่จะขยายเรื่องไป มีพลังพิเศษในอดีตให้โยงมาที่ Echo อีก ทีนี้เลยเล่าเนื้อหาค่อนข้างสเปะสปะอะค่ะ เดี๋ยวมายา เดี๋ยวบรรพชนส่งต่อพลังตัดนู่นนี่แปะนิดหน่อยเนี่ย เพื่อให้มายาเนี่ยค่อยๆเก่งขึ้น ซึ่งมันน่ะไม่มีความรู้สึกอินน่ะ ทั้งมายาและพลังเลย หรือแม้แต่กิมมิคสุดท้ายที่การดึงคำว่า Echo หรือสะท้อนออกมาใช้อ่ะ สื่อความหมายออกมาเกือบจะดีนะ ที่พยายามจะดึงเรื่องราวบรรพชนมาทั้งหมดแล้วสะท้อนลงในมายา ก็คือการแบ่งปันพลังพิเศษ การถูกกดขี่จากชนต่างวัฒนธรรม จากสะท้อนกลายเป็นการแบ่งปันความแค้นและพลังอ่ะ แต่ซีรีส์อ่ะดันเล่าส่วนนี้ได้ไม่มากพอนั่นเอง เขาก็เลยตัดเอาเล่าง่ายๆอ่ะ คือเอาบรรพชนมายืนหมู่เรียงหน้ากระดานแบบ Power Ranger แล้วมายาก็สามารถแบ่งพลังให้กับคนรอบๆเธอได้ คือจบแบบนี้ เอาแบบนี้เลย คือง่าย ที่เล่ามาคืออะไรอ่ะ วัฒนธรรมพลังพิเศษ การพยายามดำรงไว้ การสืบทอด คือยังไงมันจบแบบเนี้ย บรรพชนยืนเรียงหน้ากระดาน ประมาณว่ามาแล้ว แล้วก็ <laughs> แล้วก็แบบ อ่ะ มายาส่งพลังฟลิงอะไรแบบเนี้ย ฉากที่ดีที่สุดในซีรีส์นะ จริงๆก็คือฉากที่มีแค่ที่คิงพินลงไปต่อยคนขายไอติมอะ ที่ดูถูกมายาแค่นั้นเองนะ ที่พอจะมีความหมาย นอกนั้นมัน <laughs> จะบอกว่าไงดีก็ไม่รู้ว่า มันไม่มีอะไรแปลกใหม่หรือไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีหรืออะไรนะ แต่มันมีข้อเสียในทุกส่วนที่ควรเป็นองค์ประกอบหลักอะค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะ คือการเล่าเรื่องมันเปะปะมาก แล้วตัวเอกและปมมันดันไม่น่าติดตาม เนื้อหามันก็ไปไม่สุดสักทาง หรือแม้แต่บรรยากาศเนี่ยมันดูแบบ มันยังไม่ให้ความมีความเป็นแบบว่า ชนเผ่าหรืออะไร มัน มันยังไม่ให้ความรู้สึกอะไรเลยทั้งเรื่องที่แบบผ่านมาจนถึงแค่ตอนสุดท้ายที่มีงานคาร์นิวัลอะ เออ มันเลยทำให้ซีรีส์ Echo เนี่ยมันดูแล้วรู้สึกไม่สนุกอะค่ะ กอลัดเคยบ่น มิสมาเวลกัมมาลาไปแล้วนะ แต่พอเรื่องนี้มาดูเนี่ยบอกเลยกัมมาลาเนี่ยเบาไปเลยอะ เพราะว่ากัมมาลาเนี่ยคืออย่างน้อยอะเขายังแสดงสภาพวัฒนธรรมแบบภาพวัฒนธรรมหรือแม้แต่การนำองค์ประกอบพวกกราฟฟิตี้พวกนี้นั่นมาเล่นในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย เออมันก็ยังพอมีไง แต่ Echo เนี่ยนอกจากไม่ดีที่ส่วนนั้นส่วนนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อยมารวมกัน แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษหรือมีความโดดเด่นออกมา จะว่า dark ก็ไม่ dark อะ คือมันไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยอะ ซีรีส์นี้เนี่ย สอนให้รู้เลยนะว่าแบรนด์ Marvel เนี่ยจะแกร่งแค่ไหน ถ้ายังฝืนทำแบบนี้ออกมาบ่อยๆเนี่ย มันก็สามารถล่มได้นะจ๊ะ
Who's the monster?
Echo Review คะแนนโดยเกาลัด ความสนุกเนี่ยให้สี่เต็มสิบ คือดูด้วยความอดทนน่ะ พอจบตอนทีก็ เฮ้ย พักไปอีกสองวันแล้วค่อยกลับมาเฮ้อใหม่อ่ะ คือมันไม่มีตอนไหนที่รู้สึกพีคสนุก สะดุดตาหรือสะกิดใจ เนื้อหาให้เจ็ดเต็มสิบ เนื้อหาหลักเนี่ยพยายามเล่าถึงที่มาที่ไปของมายาแล้วก็การก่อการร้าย แต่เนื้อหาเนี่ยก็แฝงเรื่องพลังจากรุ่นสู่รุ่นที่มาจากการถูกกดขี่ทางวัฒนธรรมอย่างน่าสนใจนะ แต่การเล่าที่มันไม่ดีพอ เนื้อหาเรื่องการส่งต่อพลังมันเลยไม่มีไง การเล่าเรื่องให้หกเต็มสิบ อืดแล้วอึดอัดมาก แล้วก็มีความสเปะสปะ จับสารดีๆแทบไม่ได้อ่ะ คือส่วนใหญ่จะเอาเวลาไปเล่นกับความดื้อแพ่งของมายาซะเยอะ แล้วก็เล่นกับมุมกว้างให้เห็นบรรยากาศโล่งๆกับภาพขี่มอเตอร์ไซค์ ภาพให้ห้าเต็มสิบ องค์ประกอบในฉากเนี่ยไม่ได้มีการจัดเตรียมเพิ่มเติมอะไรเลยอะ ฉากย้อนอดีตเนี่ยเหมือนดูโชว์มากกว่า เหมือนเราไปดูโชว์แบบ วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีความสมจริงหรือความรู้สึกที่ว่าเออมันเป็นชนเผ่าหรือมันอยู่ใน ยุคอะไรโบราณหรือบรรพชนอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน ดีตรงที่อ่ะมันมีความแบบ สุดท้ายอ่ะมีฉากคานิวาให้ดูเอาสวยๆได้ดูฉากเดียว แต่ก็มีแค่แป๊บเดียวอ่ะ แล้วก็ไปถ่ายกันในโกดังแคบๆต่อนะ อื่นๆเนี่ยให้หนึ่งเต็มสิบ คือเกาลัดเนี่ยไม่รู้เลยจะให้คะแนนพิเศษอะไรตรงไหนอ่ะ คือซีรีส์เนี้ยมันดันไม่มีอะไรสุดสักทางอ่ะ ด้านวัฒนธรรมมันก็ยังดูเบาๆลอยๆ ด้านความบันเทิงก็ยังไม่มี ด้านสาระก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีตรงไหนอ่ะ มันเหมือนภาพตัดแปะบนบอร์ดหน้าห้องเรียนของเด็กๆอ่ะ เออ ที่แบบ อ่ะ เวลาครูสั่งอะไร สั่งให้ทำก็เอามาตัดแปะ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 อะไรอย่างเงี้ย มันดูยังไม่แบบมีความลึกซึ้งหรืออะไร ให้อินใจมากอะค่ะ ภาพรวมก็ให้สามเต็มสิบ เคยบ่นกับมาลาว่า บทมันไม่ค่อยดีแล้วอะมายาหนักกว่านะ กุมเราปวดหัวมากหลังดูจบคือ เฮ้ย เออ ไม่คิดว่าจะจะเนิบขนาดนี้ไง เออ คิดว่าน่าจะแบบมีความตื่นเต้นบ้าง มีดราม่าบ้าง มีเรื่องของการที่บอกว่า การแบบปกป้อง คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันกลับ มันไม่ไปสุดสักทางแล้วมันดันไม่มีอะไรเลยอ่ะ อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ